ความเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ ไม่ได้แตกต่างกันไปเลยของความเป็นแม่ แม่เพิ่งฟูมฟักลูก เหมือนเช่นนกตัวนี้ ตรงนี้เป็นริมหน้าต่าง ซึ่งแดดจัดมาก แม่นกก็ยังมาคอยปกป้องแสงแดดให้กับลูกนก ชีวิตเล็กๆ สองชีวิต กับแม่ผู้เอื้ออาทรต่อลูก นำอาหารมาป้อนทุกวัน ไม่ได้รู้จักเหน็ดเหนื่อย เมื่อยามแดดร้อน แม่ก็เอาปีกของตัวเองปกป้องลูก ลูกน้อยสองตัวที่อยู่ในรังเกิดความอบอุ่น แต่เขาไม่รู้หรอกว่า เมื่อเขาโตขึ้น ชีวิตข้างหน้านั้นที่ไม่มีแม่ปกป้อง มันจะมีภัยอันตรายมากมายขนาดไหน เหมือนเฉกเช่นมนุษย์ เมื่อเรายังเล็กๆอยู่ เรายังมีแม่คอยปกป้อง มีพ่อและแม่และครอบครัวคอยปกป้อง เมื่อเราโตขึ้น เราก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคด้วยตัวเอง เราต้องอยู่ให้ได้ เมื่อเขาสร้างเรามาให้เราอดทนและทนอด เราก็ต้องอยู่ให้ได้